สวัสดีค่ะสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้มิอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทํางานของคู้หูมัศจรรย์อยู่ที่ไร่ทิพย์เกษรหมู่5ครับบ้านห้างยวนตนําบลห้วยยางอําเภอแกรงจังหวัดระยองที่นี่ครับทราบข่าวมาว่าเจ้าของสวนแห่งนี้เธอปลูกทุเรียนหลากสายพันธุ์ถึง34สายพันธุ์ด้วยกันและเป็น ทั้งตั้งแต่เรียกว่าหมอนทองยันของเก่าของใหม่รวมกันเธอกําลังทําเป็นเชิงเกษตรนะครับเรียกว่าท่องเที่ยวเชิงเกษตรแล้วเมื่อเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนี่ก็หมายความว่าคนก็ต้องแห่แหนกันมาดูว่าเธอทําอย่างไรในระบบของอินทรีย์มาทราบความจริงกันครับกับเจ้าของสวนแห่งนี้และที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีสองท่านครับสวัสดีค่ะครับผมขอทราบนามเจ้าของสวนไร่ทิพย์เกษรแห่งนี้กันครับจุธาทิพย์คุ้มหอมค่ะมีชื่อเล่นไหมครับ เขาเรียกกันว่าเจพิดเจพิษก็อีกท่านหนึ่งไปที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับเรียนเชิญครับสวัสดีครับชื่อเจษศรพรคือดีครับชื่อเดนชิกัสครับผมครับพี่กั๊กครับทําไมถึงนําผมมายังไร่ทิพย์แกสอนแห่งนี้ครับก็เมื่อประมาณ3ปีที่แล้วผมได้เอากุหูาประหัศจสรยจานะฮะเอามาให้เจพิดใช้ครับก็เจพิดก็ซื้อไว้หนึ่งลังทดลองใช้รู้สึกว่าประมาณผ่านไป2องึงสเดือนดอกเขาออกเลยประมาณนี้ดอกออก พอดอกออกปุ๊บพย์ก็หมดสินค้าก็สั่งมาเรื่อยอสั่งมาตลอดเลยประมาณนี้ก็ก็ติดตามมาตลอดประมาณเกือบเกือบสี่ปีแล้วอประมาณนี้ที่4ี่ปีนี่ตอนนั้นใช้คู่หูนะตอนทุเรียนของเราเนะี่ยมันอายุกี่ปีกี่เดือนกันครับก็ทุเรียนที่ไร่ทิพย์จะมีตั้งกับปลูกจ,จนตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยถึงห้าปีค่ะครับอ๋นนี้ถึง5้าปีั้งแต่ปลูกแล้วเรามีทั้งหมดกี่ไร่ยังไงครับเนี่ยตรงนี้ฮะสี่ิไร่ค่ะ4ี่สิบไร่ทุเรียนที่เราลงไว้นี่ ประมาณ2,000ต้นค่ะ2,000ต้นเราจะปลูกทีหน่อยอ๋อมีตั้งแต่1ปีถึง5ปีเลยค่ะนะครับเอาละครับมาเข้าเรื่องกันเลยกันล้วกันว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์ที่ผมเกิดไว้เมื่อกี้ว่า30-4สายพันธุ์เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะไม้ธรรมชนตเราถึงปลูกรวมกันหลายหลายสายพันธุ์อย่างนี้เหรอครับก็เราคิดว่าทุเรียนสมัยรุ่นพ่อเราอ่ะมันมีสายพันธุ์โบราณเยอะ เราก็อยากจะอนุรักษ์ไว้แล้วเราเป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตรเราอยากให้ลูกหลานเนี่ยรู้จักกันนี่อีลวงนี่อีรีดนี่กบชายน้ําสาวชมอะไรแบบนี้ค่ะว่ามันมีชื่อเก่าๆอย่างนั้นเลยค่ะโอ้ก็แม่เท่าโอ้เยอะแยะเลยค่ะกบแม่เท่าด้วยค่ะเราปลูกไว้เราปลูกไว้ก็เรียกว่าอนุรักษ์พันธุ์สายเก่าไว้ด้วยค่ะแล้วพันธุรุ่นใหม่ๆที่เขาผสมมามีใหม่ๆ้ากไหมครับก็จันทบุรีหนึ่งถึงสิบค่ะอ๋อสิบสายพันธุ์เลยค่ะ นี่เกิดจากการที่หน่วยงานราชการใช่คที่ศูนย์เพาะพันธุ์ของจันทบุรีค่เขาคิดค้นขึ้นมามีอีกสิบสายพันธุ์โอ้ถ้ามาดูที่นี่ก็สามสิบสี่สายพันธุ์ทั้งเก่าทั้งใหม่ถูกไหมครับการที่นําเอาของดีๆของแต่ละอย่างเนี่ยมารวมกันความโดดเด่นของแต่ละสายพันธุ์เอามารวมกันแล้วก็อยู่ที่นี่เลยถูกไหมครับเป็นการทั้งค้นพบรุ่นเดิมและรุ่นใหม่นํามาผสมผสานเอาล่ละครับเมื่อใช้คู่หูนั่นครั้งแรกน่ะ กับตอนนั้นทุเรียนเราตั้งแต่อายุหนึ่งปีอะไรต่างๆเพราะเปลี่ยนจากขนุนมาถูกไหมครับค่ะเราใช้ครั้งนั้นน่ะแล้วเราเห็นอะไรของความเปลี่ยนแปลงของของต้นทุเรียนจากที่เราเคยเห็นบนรรพบุรุษเราปลูกมาคือว่าพิษเป็นคนแบบว่าอยากทําอะไรที่มันลดต้นทุนเราเห็นเพื่อนฝูงที่เขาทําทุเรียนกันเขาใช้สารเคมีเยอะต้นทุนก็สูงจัดครับแล้วก็ฉีดยาตลอดก็เลยหันกลับมาคิดว่าเราจะทําแบบภูมิปัญญาชาวบ้านที่เราได้จากพ่อแม่มาตั้งแต่เด็ก แล้วก็จะมาผสมผสานกับอินทรีย์รวมทั้งก็พอดีคูหูเนี่ยก็เป็นออร์แกนิกพี่ก็คิดว่าต่อไปเนี่ยไลยทิปเนี่ยจะค่อยๆเปลี่ยนจากอินทรีย์เป็นออร์แกนิกค่ะนโย,ยบายของเราฟาร์มคิดของเรานะคะคเพราะฉะนั้นเวลาคนที่เขามาเที่ยวทุกท,ทุกคนเนี่ยจะไม่มีอันตรายจากสารเคมีเมื่อเป็นออร์แกนิกเท่ากับสูตรลมให้ใจเข้าเต็มปอดเต็มที่เลยค่ะแล้วที่สําคัญมาดูวิธีการทําแบบดั้งเดิมถูกไหมครับเนี่แหละครับผมก็เห็นว่า สิ่งที่เราพ่นครั้งแรกนะั้นเราใช้อัตราส่วน,นยังไงครับในการพ่นคู่หูมาสจันเนี่ยที่นี่จะใช้ถัง200ลิตรเราก็จะใช้พ่นใบเนี่ยเราจะใช้200 cc บวกกับเวอร์แพนที่เป็นผงสีดำ20ช้อน20ช้อนเวอร์แพน20ช้อนฉีดใบฉีดใบผสมน้ำ200ลิตร200ลิตรนะครับดังนั้นสูตรนี้เมื่อเราทำไปแล้วเนี่ยกี่วันครั้งครับก็แล้วแต่ที่ไลทิปอะ่ะจะดูเฉพาะใบอ่อนครับ นะคะเราจะไหม่สองวันฉีนาวันฉีดเหมือนสวนอื่นถ้าช่วงที่เป็นใบอ่อนเราจะฉีดสามครั้งสามครั้งห่างกันกี่วันดูลักษณะของใบค่ะอย่างน้อยก็สิบห้าวันหรือเจ็ดวันสิบห้าวันเจ็ดวันดูว่าเขามีอะไรที่มันระบาดมั่งอาจารย์ถ้าเขามีอะไรระบาดเราก็จะฉีดทีหน่อยอย่างก็ช่วงไรแดงเราก็จะทีหน่อยช่วงเพี้ยจ,จัะกระจันเราก็จะทีหน่อยแต่ถ้าไม่มีอะไรเราก็ไม่ต้องฉีดหมายความว่า,วาคู่หูนี่ลดปัญหาเรื่องของ ของแมลงเยอะลงไปด้วยค่ะ๋อค,ะครับแล้วก็ที่สําคัญครับหลังจากนั้นเราเจ็ดวันสิบห้าวันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค,ความเปลี่ยนแปลงทางใบมันเห็นอะไรบ้างครับหนึ่งเราไม่ต้องใช้ไอส,สารจับใบเพราะตัวนี้ก็มีแร่ธาตุสิบสามชนิดอยู่แล้วอ๋อพอแดดออกเนี่ยเขาจะมันเงาค่ะนั่นคือการเปลี่ยนแปลงของใบะนะครับแล้วพวกพอมันกิ่งก้านสาขาลแล้วครับเวราใช้ไปแล้วมันม,มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับก็มันจะโตเรว็วพอเราฟาดไปตรงไหนปั๊บเนี่ยเขาจะโตเร็ว ผิดปกติเลยอาจารย์เห็นไหมคะมันเขาจะนูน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 ออกมาเลยอ่ะแล้วต้นเขาจะแตกลายแตกลายเห็นได้ชัดเลยค่ะอ๋อนี่ก็คือหมายความว่าต้นมีการขยายลําต้นมีการขยายกิ่งขยายกิ่งขยายลําต้นขยายค่ะมีอาการนูนออกมาให้เห็นชัดเลยนะว่าชัดเลยเกิดจากการเปลี่ยนไปก็หมายความว่าวิธีของเรานั้นฉีดไปทั้งที่ต้นด้วยที่กิ่งด้วยค่ะ ตอนที่เราฉีดลงดินเนี่ยนะครับมันเราใช้อัตราส่วนยังไงครับอสองเท่าของที่ฉีดทางใบค่ะอ๋อสองเท่าที่ฉีดทางใบเลยนะก็หมายความว่าอไอ้เบอร์แพนกับไคโตัวซานเป็นสองเท่านะครับแต่น้ำสองร้อยลิตรเหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะเอาลงดินล่าอะไรเปลี่ยนแปลงไหครับบนดินเล,วลาวล่เขาจะออกมาเยอะ<ม>แล้วทุเรียนเขาจะแตกใบอ่อนดีอ๋อแตกใบอ่บบอ,อนอีก ค่ะแตกใบอ่อนเราสามารถกําหนดการแตกใบอ่อนของเขาให้พร้อมกันทั้งสวนได้ถ้าใบอ่อนเราเราแตกทั้งสวนได้การทําดอกเราง่ายการดูแลรักษาเราง่ายทุกอย่างเราง่ายหมดอ้าวก็หมายความว่าขนาดนี้พอดีมันจะไปสู่ที่ดอกดอกมันเป็นยังไงอีกครับเมื่อเราทําาอย่งกระบวนการนี้แล้วล่ะดอกของทุเรียนของเราเป็นยังไงกระบวนการนี้นะคะคือเราเอาสูตรฉีดฉีดลงดินฉีดท้องกิ่งเลยค่ะประมาณสามสี่ครั้งเขาก็จะออกดอก อ,อ๋อฉีดไล่ท้องกิ่งอีกค่ะออกดอกแล้วดอกมันออกมาเป็นยังไงครับความสมบูรณ์ของออดอกจํานวนขั้วยาวแล้วก็สวยงามเลยไม่ต้องไม่ต้องแต่งดอกเลยค่ะไม่ต้องแต่งดอกค่ะไอ้ดอกที่มันจะยาวออกมาสวยค่ะขั้วมันจะยาว<อ>เหมือนอ,อาจารย์มองทุเรียนขั้วยาวไหมคะเออยาวนะ,ะอันนี้ออกเป็นผลแล้วเนี่ยอ,อ้าวพอขั้วยาวออกมาพร้อมกันเยอะจํานวนมากเราไม่ต้องแต่งดอกแล้วปล่อยผลไว้ยังไงครับทีเนี้คราวนี้เราจะเอาไอ้คู่หู มามาผสมสูตรสูตรที่ทําใบน่ยฉีดเข้าตัวลูก<อ>ตังแต่เล็กๆเลยฉีดเรื่อยฉีดไปเรื่อยอะค่ะครับเขาก็<อ>จะโตเร็วขยายเร็วผิวสวยครับนี่ต้นที่เราเห็นนี่มันอายุกี่ปีครับอ่าต้นนั้นประมาณ5ปีค่ะ5ปีและที่นี่นะครับผมก็มาทราบว่าในท้องถิ่นแห่งนี้การที่ทุเรียนของเราเนี่ย บางทีเนี่ยการออกก่อนออกหลังมันก็เป็นผลเนี่ยใช่ค่ะมันผมก็ได้ทราบข่าวมาจากพี่กั๊กว่าที่นี่เนี่ยนะครับมันมีการออกก่อนออกหลังยังไงครับช่วยอธิบายตัวน,นั้นหน่ยอยก็ปีนี้ทดลองทำธรรมดาปกติจะเป็นลุนหลาสุดจะเป็นลูกเท่านี้เลยค่ะอาจารย์เท่าขวดโคกอ๋อขวดโคกเลยนะแต่ปีนี้เราตัดขายไปแล้วค่ะอ๋อเหรอฮะค่ะท่านที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับผมอยากถามว่าที่สวนของเจ๊พิษท่านเนี่ยทำไมมันถึงปีนี้มันมาออกก่อนออก อะไรเนี่ยหลังยังไงมันมีผลยังไงกับเกษตรกร,กรครับพี่กัลครับครับก็บปกติแล้วอำเภอแกงของเราจะมีทุเรียนทําสาร,ค,รคือจะต้องเขาจะต้องตัดเป็นมีดแรกแต่สวนไรทิพย์เกษรนเนี่ยไม่ได้ทําสาร,รพอเราใช้กูหูเพราะว่าเจ้าทิพย์เขเข้าใจในระบบของทุเรียนว่าทําใบเร็วนะฮะอดน้ําเร็วงดน้ําเร็วแล้วก็ฉีดเปิดตาดอกเขาทําถูกสูตรมากเลยอของเขาออกพร้อมกับทุเรียนที่เขาทําสารทั่วๆไป ส่วนนี้ครับคือมันได้เปรียบส่วนอื่นตรงที่ว่าเขาใช้คู่หูและเขาเข้าใจขระนวนการผลิตของของทุเรียนเขาเลยทาพร้อมกับทุเรียนที่ทําสารโอ้ับนี่ก็ถือว่าด้วยประสบการณ์ของเธอนะครับตั้งแต่วัยเด็กคุกเคีกับการปลูกสวนทุเรียนมาเธอก็บอกเนี่แหละครับภูมิปัญญาท้องถิ่นผสมกับเรียกว่าเทคโนโลยียุคใหม่ที่มาใช้กับใบกับกิ่งกับต้นแล้วเธอก็บอกว่าสวนของเธอแม้จะเพิ่ง5ปีเพราะว่าเปลี่ยนจาก ขนุนนะครับมาเป็นทุเรียนหลากสายพันธุ์ถึง34สายพันธุ์เป็นทุเรียนเก่าทุเรียนใหม่นะครับตั้งแต่ทุเรียนสายพันธุ์แม่ท่งแม่เท่าไล่มานะครับกบใช้น้ํานกกระจิบนกกระจาบอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งก็ถือว่าเธอเป็นแหล่งรวบรวมสายพันธุ์แล้วเธอก็มีภูมิปัญญาชาวบ้านนํามาบอกกันทั้งเคล็ดลับแบบเดิมและความเพิ่มเติมคือความทันสมัยของเทคโนโลยีเข้าไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เรามีความภาคภูมิใจเพราะว่านี่คือภูมิปัญญา ที่ตั้งใจนะครับก่อร่างสร้างเนื้อมาด้วยภูมิปัญญาแห่งการเกษตรที่สําคัญครับเธอก็ได้พลิกชีวิตมาใช้นะครับคู่หูมหัศจรรย์นะครับเมื่อ3าสปีที่แล้ว<ฆ>โดยพิกักดังนั้นเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืน,นานาเกษตรที่กําลังจะทําการเกษตรแบบอินทรีย์แบบเราเนี่ยนะครับแล้วก็มีความตั้งใจอยากจะบอกคู่หูมหัศจรรย์ให้กับเพื่อนพ้องบอกเชิญบอกได้เลยครับก็ ใช้มาสี่ปีแล้วปีนี้จะเข้าปีที่ห้าแล้วก็ดีจริงๆค่ะแล้วก็จะใช้ตลอดไปแล้วก็สามารถแนะนำชาวสวนที่มาเที่ยวไร่ชิปหรือมาดูการทำแบบง่ายๆให้ใช้ด้วยค่ะโอ้โชัดเจนนะครับ,รบส่วนที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ,รบของคู่หูวิสจันทร,ร์เนี่ยที่ปรึกษามีอะไรอยากจะบอกเพื่อนพ้องน้องพี่แล้วก็อยากให้ทุกท่านนะทำอย่างไรถึงจะลดต้นทุนด้วยนะครับซื้อของลดต้นทุนแล้วและยังได้ อะไรเพิ่มเติมกลับมาอีกครับเรียนเชนครับครับจริงๆแล้วการผลิตทุเรียนเนี่ยมันไม่จําเป็นจะต้องลงทุนเยอะ3ามสี่แสนบาทก่อนหน้านั้นที่เดชพิษเขาเขาได้ลงทุนไปแต่พอมาใช้คู่หูมัตจันทร์ซึ่งราคาของเราอยู่ปานกลางฮะเดือนหนึ่งก็ใช้ลงทุนแค่3 4มสี่พันบาทก็ถือว่าลดต้นทุนได้เยอะก็กาลังจะบอกชาวสวนว่าถ้าทุเรียนราคามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ราคามันจะลงอย่างเงี้ยนะฮะเราหันมาใช้ ผลิตภัณฑ์ที่ราคามันไม่แพงเกินไปแล้วคุณภาพก็ถือว่าทับซองเหมือนกันรประมาณนี้ก็ถือว่าใช้คูหูพระอาจารย์มาก็ติดลูกดีออกพร้อมทาสารเลยแล้วก็ทุเรียนไม่ตายได้ราคาดีเลยเรนะครับของจิเป็ดนะฮะก็ถือว่าคูหูพระอาจารย์เราก็ประสบความเด็จในสวนของนาทิพย์เกษรก็อยากให้ทุกคนครับได้ทดลองเอาไปลองใช้ดูครับผมครับนั่นคือพลังอันหนึ่งครับที่เรียกกันว่าพลังการเคลื่อนไหวทางการเกษตรทําให้เกษตรแบบเชิงนิเวศ การท่องเที่ยวเชิงเกษตรอย่างนี้จะเป็นที่นิยมต้องตาต้องใจผู้มาเที่ยวมาผ่อนคลายมานอนในได้ที่เกษรแห่งนี้ก็จะรู้ว่าที่นี่นะครับแบบอินทรียล้วนๆที่สําคัญครับ เขาใช้คู่หูมหัศจรรย์และประสบความสําเร็จว่าดูแลมา3ปีกว่านะครับ mm hmm. เธอนั้นให้ความสําคัญว่านี่คือเทคโนโลยีร่วมกับภูมิปัญญาของเธอที่สั่งสมมามาร่วมกันผสมผสานจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็จะบอกต่อว่านี่คือความเปลี่ยนแปลงทางด้านการเกษตรและความยั่งยืนด้านการเกษตรของโลกใบนี้ครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนขอขอบคุณทั้งสองท่านครับ mm hmm. ที่ได้ให้ความรู้ กผลิตภัณฑ์คู่หูปัศจัรย์ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืงงนจะติดตามและไปดูว่าท่านนั้นกําลังทําอินทรีย์กันอย่างเข้มแข็งเพื่อความยั่งยืนของโลกนี้ด้วยความขอบคุณเราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับวัวแพรนหญิงเกษตรใช้รถดีใช้แล้วรวยช่วยปลดดี <laughs>